ขณะที่ในส่วนของเหตุการณ์ที่ผ่านฟ้านั้นท่านผู้ชม มีคลิปปรากฏออกมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณี จากมุมไหนอย่างไร ทั้งหมดนี้อย่างที่บอกนะครับว่าคงจะต้อง รอเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียด อย่างเป็นธรรม ว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นอย่างไร เพราะฉะนั้นยังไม่มีใครสรุปได้อย่างครบถ้วนถูกต้อง 100% อย่างแน่นอนในเวลาณขณะนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการแถลงของแต่ละฝากฝั่งก็ตามทีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะนำเสนอเฉพาะที่มีการเปิดเผยภาพถ่ายหรือคลิป ซึ่งมีที่มาที่ไปเนี่ยนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับ ดูคลิป ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตั้งแถวแล้วก็เรียกพรรคพวกเข้ามาแล้วปรากฏว่ามีระเบิดตกเข้ามาแล้วก็เตะออกไปเนี่ยนะฮะ นี่ฮะลูกระเบิดตกนะครับ และตำรวจคนนี้ นี่แหละครับ คลิปนี้ความยาว 17 วินาทีถูกเผยแพร่ในโซเชียลเมื่อวานนี้นะครับ เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านฟ้า ตั้งแถวโดยใช้โล่กำบังมีตำรวจนายหนึ่งกวักมือเรียกให้เพื่อนตำรวจอีกนายมาตั้งโล่กำบังเสริม ระหว่างกำลังตั้งโล่มีคนปาระเบิดหรือจะใช้วิธีไหนก็ตามเอาระเบิดสังหารชนิดถ่วงเวลา เข้ามาชนโล่ของตำรวจ ที่เพิ่งเดินทางเข้าไปเนี่ยนะฮะ ทำให้ตำรวจคนที่ลุกขึ้นกวักมือเรียกก่อนหน้านั้นลุกขึ้นมาเตะระเบิดออกให้พ้นจากกลุ่มตำรวจ แต่เกิดระเบิดขึ้นซะก่อน
ตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
มีรายงานว่าล่าสุดตำรวจนายนี้เนี่ยน้องไบรท์ ปลอดภัยนะครับ
ใช่ค่ะตอนแรกได้รับบาดเจ็บ
แต่ยังไม่มีรายละเอียดปลอดภัยนี่ก็คือบาดเจ็บนะฮะ
ค่ะได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าล่าสุด
แต่ว่าไม่ถึงกับชีวิต
รายงานว่าปลอดภัย
ขณะที่